มันก็ต้มโดนอยู่แล้ว
หลายๆเนาะ มันมันบ่มันบ่ลื่น
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุนะครับก็ได้นำกลุ่มอาชีพกลุ่มแม่บ้านนะครับ จำนวนห้าสิบหกคน มาศึกษาดูงาน อยู่ศูนย์หัตถกรรมพื้นบ้าน อำเภอนาโพนะครับซึ่งเป็นโครงการตามพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มาเบิ่งเพิ่น เฮ็ดเกี่ยวกับผ้าไหมนะครับ
แม่นผ่านแล้วปลื้มเลยแบบเนี้ย สะใจมากเลยถ้าผ่านแล้วนะเพราะว่ามันกว่ามันจะได้สี่ห้ารอบ เป็นไรอย่างเลย
ย้อมเทละจัก จักปล่อยครับยาย เป็นโลดจิ
คนละอันไหมคนละไหม
อันนี้เป็นหมอย้อมครับเนี่ย
อันนั้นเพียจ้ะอันนั้นเครื่องยืน อันนี้มัน คันเฮามาแล้วเฮาก็ใส่
ย้อมไว้โดนปันไดครับ
เอาอัน เฮาเฮาผสมน้ำสีแล้วพอที่เฮาว่าสิเอาแล้ว
โอ้
เฮาก็เอาลงไปนี่บ่เกินห้าหกนาที
หกนาทีหกนาทีก็เอาขึ้นมา
นาทีหล่น
โอ้ครับ
แม่น
คันว่านั้นลงเลย
เขาต้องเขาต้องตกซะก่อน
นี่หมอ หมออุ่นแล้วนี่เฮาก็ต้องเอาเกลือลง กระโดดถอยพื้นนี่ ถอยพื้น อันนี้ที่เฮาผสมแล้วเฮาพอสีเฮาแล้วเอาลงเนี่ย
ครับ เอาลงเอาลงในน้ำ
อ่าลงน้ำน้ำเดือด เขากลับไปกลับมาเนี่ย
ต้องรอมันเดือดก่อนติครับ
บ่บ่ให้เดือด ไฟอ่อนๆไฟอ่อนๆเฮาก็กลับไปกลับมา
โอ้
สิบนาทีนี่เฮาเอาขึ้นได้ เฮาเฮาวางบ่ได้เด้ค่ะ
ครับ
ตอนเฮาย้อมนี่เฮาวางบ่ได้เด้
ต้องตี
อันนี้เป็นกระบวนการในการย้อมนะครับ แต่ว่าก็ไปยืนใกล้แท้ละครับใกล้หม้อระวังวินเด้อ
เป็นออกม่วง
ก็กลับไปกลับมาอยู่จั่งซี้
ครับ
มันค่อยบ่ด่าง
อืมเฮ็ดให้มันเข้ากัน เสร็จแล้วก็เอา
ตีตีพี่ยอมยอมเบิดมือตี ยอมน้ำไปล้างน้ำเปล่า
อ๋อ อันนี้ก็เป็นกระบวนการในการย้อมนะครับ ในการย้อม นะครับ อันนี้ก็
มันร้อน
อันนี้ก็เป็นสีต่างๆนะครับ สี
โอ้ยตานี่
สีที่เอามาย้อมนะครับ
พอยอมน้ำเย็น
ยอมเลย
ใส่
ใส่ประจำเลยเหรอ
เอามาส่งกันกันเนาะ
ค่ะอยู่บ้านเฮ็ดแบบนี้บ่หรือว่าเอาใส่กะละมังใส่โอ่ง
เจ้าสิยอมจักร้อยละ เอาสีมันลงจาก ไอ้แป้งโลนึงใส่สีมันเท่าไหร่
ใส่กะละมังเลยติบ่บ่
เอาใส่จักห่อล่ะครับ คือใส่หลายแท้
โลนึงอ่ะ
โลนึงต่ออันนี้
อันอันนี้ซอง
นี่สองหนึ่ง นี่นะเทศนี่นะมันยอมนี่นะ
ยอมไหมล่ะบ่ได้มาตรฐานยอมเทียนนึงก็ได้สีเข้มยอมอีกเทียนที่หลังก็ได้ ห้องเพียน ละลาย ไหมโลนึงตีเนี่ย ใส่น้ำ
ใส่จากใส่จากซองเนี่ย
ต้องใส่ถุงมือนำ
ประมาณนั้น
ได้อย่างแน่ล่ะพี่
อืม
เอาจดไว้จดไว้
อืมน้ำย้อม
น้ำย้อม
หนึ่งโหล ต่อไหมหนึ่งโล
อ๋อ ครับครับครับ
สีมันอีกไหมหนึ่งโล
อันนี้ก็เดี๋ยวลงย้อมครับอันนี้ อันนี้ย้อมน้ำเย็นดีครับ คือว่าเอาไปต้ม คือว่าเอาไปต้มครับน่ะ โอ้ เอาน้ำเย็นก่อน เอาลงไปย้อมแล้วครับ
เจ้าใส่แฟบน้ำบ่เถอะแม่ มันเหรอจ้า มันเอาเป็นซองของมันเอง จ้า
ผงมันใส่หลายไปเลยแม่ค่ะแม่แม่ไหมนี่แหละมันขายดี
ไหมงามอยู่เด้ไหม
ใส่ซองหนึ่งติ ใส่ซอง ไหมโล
ยาย
ใส่ซองหนึ่ง
อันนี้เพิ่นว่าขายดี
ย้อมน้ำเย็นก่อน จังเอาไปต้มติครับ โอ้
มันนี่คันคันไหมเป็นโลก็สิใส่อันน้ำยอมเป็นโหลคือกันล่ะติ
โมแรกโมแรกแหกไปซะ
จ้า
ต้มต้ม
ครับ
โหเท่าไหร่อยู่นี่
น้ำย้อมอีกบ่
ครับ
โลละห้าสิบกว่าบาทจังไหน
อืม
บ่คันเฮาเฮาเฮาเฮ็ดจังซี่แล้วเฮาไปลงน้ำน้ำต้มเฮาใส่น้ำย้อมอีกบ่
เนี่ย
เอาคือเอาใส่นี่พอ
ครับอันนี้ก็ผู้สนใจกับเบิ่งต่อนะครับ
เนี่ยถ้าถ้าจะเป็นในลักษณะการไล่สีเนี่ยเขาจะแบบจะระบุมาเลยว่า มัดนี้สีน้ำตาลแก่จะสั่งไว้เลยสั่งสั่งมาจากโรงข้างบนเลยค่ะ
ครับ
ว่าตัวนี้จะต้องการสีน้ำตาลแก่มัดนี้
ครับ
เพิ่นก็จะเขียน
อืม
ที่นี้
ติดมาแบบนี้
จะติดไว้ว่า น้ำใต้น้ำตาลแก่
อืม
คือ
ย่อมมันนี่แล้ว
มัดมัดนี้เสร็จแล้วเอามัดนี้ลงต่อเป็นสีอ่อนต่อจากกันได้เลยโดยที่ไม่ต้องทิ้ง
อืม
แล้วบ่ต้องใส่น้ำย้อมอีกบ่ต้อง
อืม
ไม่ต้องเลยค่ะ
ใส่
ไม่ต้องเติมอะไรเลย น้ำที่เอาจากอันนี้เสร็จแล้วเนี่ย
มันก็เลยเป็นน้ำใต้น้ำสอง
แมนเป็นน้ำสองเนี่ยเป็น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 ชุดที่สองที่เป็นสีมันก็จะจางลงแล้วมันจะจะเป็นไล่ไล่ไล่สีได้นะคะ
สีเข้มมาสีสองสีสามสีหยังลงไปแต่เขาบ่ได้เพิ่ม
เออ เออนั่นแหละค่ะ มันก็เป็นการประหยัดไม่ต้องเลยค่ะ ในไหมปริมาณ